จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นได้จัดการอบรมนะฮะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรทางบกแก่ผู้ถูกคุมประพฤตินะครับพร้อมร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครับ ที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกับเทศบาลเมืองอำนาจเจริญครับเพิ่นได้จัดโครงการอบรมความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรทางบกนะครับและการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณศาลากลางอเนกประสงค์พุทธอุทยานพระมิ่งมงขออภัยครับพระมงคลมิ่งเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโดยเพิ่นก็ได้นำผู้ถูกคุมประพฤติที่กระทำผิดในความผิดที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติจราจรทางบกเข้ารับการอบรมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยภายในงานนะครับก็มีนายแพทย์ชัยพรทองประเสริฐนะครับเป็นประธานคณะกรรมการอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีในเทื่อนี้นำโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมนะครับในฐานะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติจราจรทางบกซึ่งศาลมีคำสั่งให้คุมความประพฤติและกำหนดเงื่อนไขให้ทำงานบริการสังคมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อให้บุคคลเหล่านี้บ่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำซากอีกเทื่อหนึ่งนะครับและเป็นการซอยลดอุบัติเหตุทางถนนได้อีกทางหนึ่งนำพร้อมทั้งได้ดำเนินการรณรงค์และแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดจนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากจะได้ก็ตามแต่นะครับการดำเนินการรณรงค์และแก้ไขฟื้นฟูในเรื่องนี้ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดผลในการลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างยั่งยืนนะครับโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญและเทศบาลเมืองอำนาจเจริญเพิ่นได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นนะครับก็เพื่อให้ผู้ถูกคุมประพฤติได้มีความเข้าอกเข้าใจนะครับเกี่ยวกับจราจรกฎหมายจราจรและการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาทำความสะอาดที่บริเวณพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองนะครับเพื่อโดยภายในงานนี้นะครับก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในเทื่อนี้นะครับอยู่ที่100คนและได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและกะโรงเรียนสอนขับรถ EXA นะครับอำนาจเจริญขับขี่ปลอดภัยมาอบรมให้ความรู้ในเทื่อนี้นำครับ